แปลงนี้คือแปลงเจ้าปัญหานะครับ309 ไร่ที่ไร่ละ2.5 ล้าน แต่ที่ข้อดีของเขาคือ ข้างหลังอ่ะเขาขอใบอนุญาตเรื่องท่าเทียบเรือ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้าก็ติดถนนสุขุมวิท ด้านหลังติดทะเลเขาก็ทำเป็นใบอนุญาตท่าเทียบเรือให้เรียบร้อยที่มันแพงเพราะตรงนี้นะครับ อันนี้คือข้างหลังของตัว309 ไร่นะครับเรากำลังจะเดินไปหาทะเลนะครับ
อันนี้เราปลูกลงมาด้วย
นี่มาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับตรงบริเวณที่มันเป็นป่าชายเลนแล้วนะครับ
เรือด้วย
เข้าไปข้างหน้านี่ก็คือ
คนใดมีอะไร
ทะเลแล้วนะครับเห็นไหมครับเห็นทะเลนะครับ
เรือมาวางอะไรไว้
หมอกเป็นหมอกบังอยู่นิดๆนะครับข้างหลังนั่นเป็นภูเขานะครับ เขาสามมุก
ที่มันเป็น
เนี่ยตรงนี้ที่ติดทะเลทั้งหมดเลยนะครับเป็นป่าชายเลนหมดเลย นิดๆหน่อยๆ ออกไปนิดเดียวประมาณ100 เมตรนี่ก็เจอทะเลละปากอ่าว นี่คือด้านหลังของตัว309 ไร่นะครับถ่ายย้อนออกไป ที่เห็นไกลนู่นเลยนะครับ ภูเขา เขาสามมุกเขาเขียว ตรงที่กล้องถ่ายอยู่นี่นะห่างจากทะเลประมาณ100 เมตรเท่านั้น อันนี้จากทะเลถ่ายย้อนออกไปข้างนอกนะครับ แปลง309 ไร่ ทั้งทางขวาทางซ้าย แปลงนี้ที่บอกไว้เมื่อกี้นี้ว่าตรงทะเลบริเวณนี้เนี่ยมีใบอนุญาตท่าทำท่าเทียบเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ทางด้านซ้าย ที่เป็นป่าชายเลนที่อยู่ติดทะเล ออกไปทางข้างหน้าถนน นี่คือด้านหลังที่ติดทะเลนะครับแปลง309 ไร่ บริเวณข้างด้านซ้ายมือนะครับที่ตรงแนวต้นไม้ใหญ่เนี่ย สุดถนนทางด้านซ้ายนี่คือ309 ไร่ เบื้องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ309 ไร่